สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะพามาทำกุ้งดองน้ำปลาค่ะ มาพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มที่อร่อยเป๊ะและลงตัวด้วยนะคะ วันนี้อุ๋ยจะบอกอัตราส่วนค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะคะ เรามาต้มน้ำปลาของเรารอเลยค่ะ น้ำปลานะวันนี้อุ๋ยใช้ 1 ถ้วยค่ะ เศษ1/2นะคะ หรือ 125 ml ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำนี่ค่ะ จะลดความเจือจางนะของน้ำปลาให้เขาเค็มน้อยนะเวลาเราแช่กุ้งแล้วจะได้ไม่เค็มเกินไปค่ะ ปริมาณเท่ากันเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บวันนี้นะอุ๋ยตักพูนแบบนี้แต่อุ๋ยชั่งมาให้แล้วค่ะ 50 กรัมนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวได้ค่ะ 50 กรัมนะคะ ถ้าใครใช้น้ำตาลมะพร้าวนะ ก็ 50 กรัม ใครใช้น้ำตาลปี๊บอาจจะต้องลดลงหน่อยนะ เพราะน้ำตาลปี๊บเขาจะมีความหวานมากกว่านะ เสร็จแล้วให้เปิดไฟอ่อนค่ะ ให้ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ ลงไป 1 ช้อนนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราเอามาดองกุ้งนะ จะได้ดับกลิ่นคาวกุ้งค่ะ วันนี้นะ ใส่ไปสัก1ช้อน แล้วเราก็คนค่ะ ให้น้ำตาลมะพร้าวของเรานะคะ ละลาย ให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากละลายแล้วค่ะ เราตั้งไว้ค่ะ ให้เดือดนะ เร่งไฟเลยค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ ต้องเดือดค่ะ เดือดแบบนี้เลยนะ เห็นไหม ต้องให้เดือดพล่านแบบนี้เลยค่ะ เห็นฟองนะ ให้ช้อนฟองออกเลยค่ะ เมื่อเดือดเสร็จแล้วนะ ปิดแก๊สเลยค่ะ กุ้งดองน้ำปลาเนาะ ก็ต้องใช้น้ำปลาดองค่ะ ที่อุ๋ยต้มเนาะ เมื่อสักครู่ก็ดูอัตราส่วนของการทำน้ำดองน้ำปลาของเรานะคะ นี่เลย พักไว้ให้เย็นค่ะ ต้องให้เย็นเลยนะ อย่าให้เขาร้อนค่ะ กุ้งค่ะ วันนี้ค่ะ กุ้งใช้ 1 กิโลค่ะ นี่เลยค่ะ เครื่องเคียงนะหรือก็จะทานคู่กับแครอทคะน้าค่ะ กะหล่ำปีนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปทำกุ้งกันก่อนเลยค่ะ ล้างกุ้งของเรานะคะ ให้กรอบเด้งค่ะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ เราก็มาปอกกุ้งของเรากันก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เราปอกแล้วเนาะเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ เอาเส้นดำออกเลยนะแบบนี้ นี่ค่ะ ที่ท้องมันด้วย ถ้ากุ้งตัวใหญ่ค่ะ เขาจะมีเห็นค่อนข้างดำชัดเลยนะเห็นไหมหนูก็จะเอาออกด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนนะใช้มีดค่ะ เฉือนค่ะ บ้างเขาเรียกว่าบ้างเนาะเนี่ยค่ะ ให้บ้างแบบนี้เลยเป็นข้อๆนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราจัดขึ้นจานค่ะ กุ้งของเราจะได้ดูน่าทานนะ แบบนี้เลย เวลาเราจะทานของสดเนาะเราก็ต้องมั่นใจเนาะทำให้เขาสะอาดหน่อย กุ้งที่อุ๋ยใช้วันนี้นะคะ1 กิโลค่ะ ให้ใส่เกลือค่ะ ประมาณนะครึ่งช้อนเนาะครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เคล้าเลยค่ะ ให้เขาจนกว่า เกลือของเรานะคะ ละลายค่ะ เกลือค่ะจะเป็นตัวช่วยนะคะทำให้กุ้งเราอมน้ำค่ะ เวลาเราเอาไป ดองนะคะ จะได้ไม่แห้งค่ะ กุ้งเราก็จะได้เด้งด้วยนะคะ หลังจากเกลือเราละลายแล้วค่ะ ใส่แป้งมันลงไปเลยค่ะ หรือจะตักพูนเลยอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องของอัตราส่วนนะบางทีออกมาทำไมถึงไม่เหมือนกันนะ ก็จะตักพูนแบบนี้เลย นี่นะคะ3 ช้อนค่ะ3 ช้อนเป็นพูนเลยนะ แล้วก็เคล้าเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครนะ ไม่ได้รีบทาน ให้ใส่ภาชนะ แล้วใส่ช่องแช่แข็งไปเลยค่ะ ช่องฟิตนะ ให้แข็งไปเลย แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทานไวเนาะ นี่เลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะโปะไว้อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำแข็งของเราค่ะ เริ่มละลายนะ ช่วงที่เรารอกุ้งของเรานะ แล้วก็นี่เลย น้ำปลาที่เราต้มเนาะ พักไว้ให้เย็น ช่วงที่เรารอทุกอย่างเขาได้ที่เรามาทำน้ำจิ้มกันดีกว่าค่ะอุ๋ยจะใช้เป็นพริกจินดาสีเขียวนะ วันนี้ค่ะอุ๋ยใช้พริกจินดาสีเขียว 50 กรัมนะ ครึ่งขีด 50 กรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ อุ๋ยจะใส่พริกแดงค่ะ ประมาณ 10 เม็ดนะ พริกแดงจินดา สี แดงค่ะ กระเทียมค่ะอุ๋ยจะใช้เป็นกระเทียมจีนนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเราอยากให้มีเนื้อสัมผัสเนาะ เราก็ใส่เป็นกระเทียมจีนค่ะ เพราะว่า เนื้อเขาเยอะ อุ๋ยจะใส่ประมาณนะคะ 30 กรัมค่ะ ก็โดยเฉลี่ยเนาะ ประมาณ 5 หัวค่ะ นี่นะ 5 หัวใหญ่ๆนี้เลย ใส่ไปเลยค่ะ รากผักชีค่ะ 3 ต้นเนาะ 2-3 ต้น กะเอาดูนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่ นี่ค่ะ เกลือนะ ก็เกลือก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะ ประมาณนี้นะคะ ครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ เกลือ นี่นะอุ๋ยจะเพิ่มรสให้กลมกล่อมขึ้นเนาะอุ๋ยจะใส่เป็นผงปรุงรสนะ1ช้อนนะแบบนี้ค่ะ1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายอุ๋ยจะใช้40 กรัมนะคะอุ๋ยชั่งมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดน้ำตาลทรายนะเวลาตักใช้ช้อนตักอ่ะมันจะค่อนข้างที่กะยากเนาะตักมากตักน้อยอุ๋ยก็เลยตักแล้วอุ๋ยก็ชั่งไว้ให้เพื่อนละให้ทุกคนแล้วนะคะ40 กรัมค่ะ มะนาวค่ะนี่นะอุ๋ยจะตัก นี่นะคะ6ช้อนนะคะ จะ6ช้อนค่ะ ตักเต็มๆนะ6ช้อน น้ำปลาค่ะ อุ๋ยจะใช้น้ำปลานะ นี่ค่ะเราก็ตักให้เต็มเหมือนกันเลยค่ะเวลาตักน้ำปลากับมะนาวนะก็เวลาตักให้ก็ให้เต็มๆแบบนี้ค่ะ3ช้อนค่ะ และน้ำเย็นค่ะให้ใช้เป็นน้ำที่เราแช่ตู้เย็นเนาะแช่เย็นเอาไว้แล้วอย่างเงี้ยน้ำที่เราใช้ดื่มเนี่ยค่ะแช่เย็นนะที่อุ๋ยให้ใช้น้ำเย็นเพราะว่าเวลาเราปั่นเนาะเครื่องร้อนค่ะจะทำให้พริกของเราสุกแล้วก็ สีจะไม่สวยนะเราให้ใส่เป็นน้ำเย็นค่ะ6นะคะถ้าสังเกตนะ น้ำมะนาวกับน้ำเปล่าอย่างเงี้ยจะใส่เท่ากันค่ะ เสร็จแล้วนะปิดฝาเลยค่ะเดี๋ยวเราออกไปปั่นกันค่ะ นี่ค่ะ สังเกตดูนะอุ๋ยจะปั่นไม่ค่อยละเอียดมากเพื่อที่จะให้มีเนื้อสัมผัสค่ะ นี่นะคะ นี่นะซีฟู้ดของอุ๋ยค่ะจะเป็นเปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็หวานตามค่ะคือหวานน้อยๆค่ะ เพราะเดี๋ยวเราไปทานกับกุ้งดองน้ำปลาเนาะที่มีรสออกเค็มเล็กๆนะคะ หลังจากที่เรา พักไว้แล้วนะน้ำแข็งเราเริ่มละลายแล้วค่ะเรามาล้างเลยค่ะเราจะล้างกุ้งของเรานะคะทางที่ยังเย็นแบบนี้เลยค่ะ เราจะล้างนะคะจนน้ำใสเลยค่ะ นี่นะคะน้ำของเราใส่แล้วนะ เอาขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็มาเรียงกุ้งของเรากันเลยนะคะ เราเรียงกุ้งของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เอาน้ำปลาค่ะ ที่เราต้มมาแล้วนะ ต้องพักให้เย็นนะราดลงไปเลย ให้ท่วมนะ แบบนี้เลยค่ะ ให้ดองแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนค่ะนำไปใส่ช่องแช่แข็งค่ะ ช่องฟิตนะคะ ช่วงที่เรารอกุ้งไปแช่ฟิตนะ เรามาดูเลยนี่เครื่องเคียงหมูก็จะมีเนาะนี่เห็นไหมคะน้าค่ะ กะหล่ำปีแครอทแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะใครอยากจะใช้อะไรเป็นตัวแก้มให้เอาน้ำแข็งโปะเนาะผักของเราจะได้เย็นแล้วก็กรอบนะคะ ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดหนูก็ให้สูตรไปเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ จะเพิ่มความน่ากินให้กับกุ้งดองน้ำปลาอีกนะก็จะใส่กระเทียมค่ะ ใช้กระเทียมจีนค่ะหั่นเป็นแว่นเลยค่ะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วย พริก เพิ่มความน่าทานค่ะ เท่านี้เองค่ะ เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ถ้าทานไม่หมดนะคะ ให้นำกุ้งของเราขึ้นจากน้ำปลาค่ะ อย่าแช่นานเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มนะ พอเราล่าเสร็จ เราแช่ทิ้งไว้แค่ประมาณ 5-10 นาทีก็พอ เราก็สามารถทานได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดใครทานไม่หมดนะ เราก็นำกุ้งของเรานะคะ ออกจากน้ำปลาที่เราแช่ค่ะ ส่วนน้ำปลานะ เอาใส่ถุงเก็บไว้แช่ครั้งต่อไปได้ค่ะสำหรับเมนูกุ้งดองน้ำปลาของอุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ